ไปแบบ Business Class เย้
คือแพงกว่าปกติ3
ตื่นเต้นมาก
เท่ามั้ง
อร่อยมากแมคคาเดเมีย กรุบอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก สบายมากทุกคน ชอบอ่ะ ในขณะที่คนอื่นนอนกันหมดแล้ว แต่สองพ่อลูกคนนี้ก็ยังคงกินอย่างต่อเนื่อง
อิ่มมากเลย
สวัสดีค่ะทุกคนกับโฮช่อง nonny.com อีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่สนามบินเลย เพราะว่าทริปนี้เนี่ยเราจะไปประเทศเยอรมันกัน ซึ่งเป็นครั้งแรกเลยที่นนนี่ไปยุโรปนะคะ แล้วก็เป็นการเดินทางที่ยาวที่สุดเลยบนเครื่องบินก็คือ 11 ชั่วโมงนะคะ ครั้งนี้เนี่ยเราก็ได้ตัดสินใจไปแบบ Business Class เย้
คือแพงกว่าปกติ3
ตื่นเต้นมาก
เท่ามั้ง140,000อ่ะ
ต่อคน 140,000 บาท ซึ่งนนนี่เป็นคนจ่ายเองทั้งหมดเลยแล้วก็จ่ายให้พ่อด้วย
นนนี่เป็นสปอนเซอร์
ครั้งนี้เนี่ยเราหมดไป 280,000 บาทนะคะ กับค่าตั๋วเครื่องบินไปกลับเยอรมัน ซึ่งเราตื่นเต้นมาก ๆ เลย เหตุผลที่เราตัดสินใจแบบนั่ง business class เพราะว่าหนึ่งก็คือแบบสร้างแรงบันดาลใจด้วย คือจริงๆ หลักๆอ่ะรู้สึกว่า 11 ชั่วโมง flight มันค่อนข้างนาน
เพื่อนบอกว่าเมื่อยมากเลยเพื่อนไปอยู่เยอะไปเยอรมันอ่ะ
ใช่ใช่ใช่ก็คือคิดว่ามันนานอยู่ 11 ชั่วโมงเนาะแล้วมันแบบทรมานถ้าเราต้องนั่งแบบอยู่ในที่แคบๆแล้วก็มันแบบเบียดเสียดรู้สึกว่ามันจะปวดหลังปวดอะไรอย่างเงี้ยแล้วถ้าสมมติลง flight ไปเราก็ทำงานต่อไม่ได้อีกเผื่อจะถ่ายคลิปเผื่อจะทำอะไรอีก
ซื้อความสบายว่างั้นเถอะ
การซื้อ experience แล้วก็ซื้อสุขภาพรู้สึกว่าการซื้อสุขภาพเนี่ยมันเป็นอะไรที่สำคัญมากที่สุด ถ้าเราปวดหลังหนูอ่ะไม่อยากให้พ่อปวดหลังไงพ่อก็แก่แล้ว
รอโอ้ครับครับขอบคุณครับไปไปไป
ใช่ก็ต้องขอบคุณทุกคนมากๆเลยที่ช่วย support นนนี่นะคะ ไม่มันเป็นแรงบันดาลใจในการทำงานด้วยให้เราจะไปนั่ง business class ทุก ทุก flight เลย โอเคปะเพราะว่าเราทำงานมาเยอะใช่ไหมถ้าเรามัวแต่เก็บเงินเก็บเงินอะเราไม่รู้ว่าเราจะได้ตายเมื่อไหร่อะสักครั้งเราก็เลยจะขอนั่งก่อนละกัน เมื่อกี้เราก็เช็คอินไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือมันจะเป็น fast track ของ business class เลยแล้วก็ fast track ของการผ่านตมด้วยเดี๋ยวไปดูกันนะคะ แต่นี้เขาน่าจะไม่ให้ถ่ายนะเดี๋ยวไปเจอกันข้างใน นี่เลยเฮ้ยเพิ่งรู้ว่ามันมีแบบนี้ด้วย คือจะบอกเลยว่านนนี่เจ็บช้ำกับการเข้าตมที่ญี่ปุ่นมาก คือรอนานมาก แล้วคนเยอะมากเลย แต่เห็นเขาบอกว่าถ้าเรานั่ง business มันก็จะมีแบบ fast track ด้วย หิวข้าวมานนนี่กะจะไปกินข้าวบุฟเฟ่ใน lounge เพราะว่าเขามี lounge บริการด้วยนะคะนนนี่จะไปกินแหลกเลยไว้แบบเตรียมท้องไว้เยอะเลย <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาตรง lounge แล้วนะคะ คือพอเข้ามาปุ๊บมันก็ติดกับ lounge เลย ด้านในแบบมีที่นั่งเยอะมากๆเลยนะแล้วก็มีบุฟเฟ่อาหารด้วยซึ่งตอนนี้ไปตักมาแล้วมีพาสต้าผัดผักบุ้งน้ำมันหอยปะมีปลาแล้วก็มีทอดมันกุ้งด้วยตอนนี้คือหิวมากเพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเย็นเลยนะคะตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่มครึ่งแล้วต้องใช้เสียงเบานิดนึงเดี๋ยวจะรบกวนคนอื่นนะคะ รสชาติก็โอเคไม่ได้แบบว้าวขนาดนั้น พ่อสั่งมาเยอะมาก อันนี้คือเกี๊ยวกุ้งนะคะที่สามารถสั่งได้ด้วย เนี่ยเหมือนเขาบอกว่าใส่ผักขมอบชีสเป็นเหมือนแรป อันนี้อร่อยแต่ว่ามันไม่ร้อนแล้วถ้าร้อนน่าจะอร่อยกว่านี้ ครั้งที่แล้วที่เราไป ญี่ปุ่นคือเราไป Miracle Lounge อันนั้นคือใช้บัตรเครดิตเข้าได้ซึ่งรู้สึกว่ามันก็แบบคล้ายๆกันแต่ว่าที่นี่มันจะอาหารหลากหลายกว่าแล้วก็ที่นั่งเยอะกว่าไม่มีประกาศ boarding time เราต้องดูเวลาเองนะไม่งั้นเราอาจจะตกเครื่องได้เรามาชิมเกี๊ยวกุ้งกัน กุ้งตัวใหญ่ก็นิ่มถ้ามันไม่เข้มข้นขนาดนั้นอะ นี่ทุกคนเราจะมากินไอศครีมฮาเกนดาสกันรสสตรอเบอรี่คือแบบไม่ได้กินนานมากและอร่อยมากคือมันฟินอะมันยังละมุนเหมือนเดิมเลยอะ ก็คือเรามีเวลาอีกประมาณ 2-3 ชั่วโมงเลยก่อนจะขึ้นเครื่องนะคะ มาถามความรู้สึกพ่อดีกว่าว่า พ่อรู้สึกยังไงบ้าง
พ่อยังไงก็ได้พ่ออายุเยอะแล้วแต่มาอย่างนี้มันก็สะดวกสบายแต่มันก็เท่านั้นแหละพ่อเสียดายเงินนี่ตั้ง100,000จ่ายเพิ่มต่อคนอะ
เข้ามา
เอาเงินไปซื้ออย่างอื่นแทนได้ไหมไม่ต้องเข้านะ พ่อเราทนลำบากได้พ่อตังค์แทน
ที่นี่เนี่ยมีค็อกเทลบาร์ด้วยนะคะก็คือสามารถแบบสั่งเครื่องดื่มแบบนี้ได้เลยของตรงนี้เป็น fruit punch คือไม่มีแอลกอฮอล์ส่วนของพ่อเป็นอะไรก็ไม่รู้เป็นเมนู signature ชื่อว่าอะไรนะ
รักคุณเท่าฟ้า
เมนูรักคุณเท่าฟ้าแล้วก็มีอันนี้ป๊อปคอร์น
ป๊อปคอร์นร้อนๆเลย
รสชาติเหมือนนี่เลย ป๊อปคอร์นเมเจอร์ โอเค เหมือนมากตอนนี้เริ่มง่วงแล้วทุกคนกินอิ่มแล้วแบบง่วง 10 นาทีจะถึงเวลา boarding time แล้วนะคะต้องนั่งรถไฟไปต่ออีกที่ terminal ใหม่ทุกคนวันนี้จะตกเครื่องอีกไหมเนี่ย
วิ่งอีกแล้ว
เหมือน
สายอีกแล้ว
ตอนนี้เราก็เข้ามาแล้วนะคะ ได้ขึ้นเครื่องแล้วก็คือจะมีแบบเลนส์แยกเลยอ่ะ หนาวมากเลยทุกคนแค่อยู่ในนี้ก็หนาวแล้ว ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่บนเครื่องแล้วนะคะทุกคนที่นั่งอยู่ข้างหลังเลยอะพื้นที่แบบกว้างมากๆเลยตรงนี้ก็วาง รองเท้าได้นะคะ แล้วก็มีอุปกรณ์ มีน้ำให้ เขามีเป็นซองแบบนี้ให้ด้วย Peppermint มีลูกอม Cooling Hand Cream ใช่เป็น Hand Cream ยี่ห้อนี้เป็นยี่ห้อดังนะ ถุงเท้าเหรอ น่าจะใช่นะ อันนี้อะไรเนี่ย อ๋อ ถุงครอบหูฟังกันสิ่งสกปรก แล้วก็มียาสีฟันแปรงสีฟันนะคะ lip balm อุ้ยน่ารักอะ lip balm ยี่ห้อเดียวกันของฝรั่งเศส Made in France เขามี Your Welcome Moment อะไรอะคืออะไรอะ
คุกกี้
คุกกี้หรือเปล่า เป็นถั่ว
ตบเดียว บิน
อร่อยมากแมคคาเดเมีย ถั่วหลายอย่างเลย มีอัลมอนด์มีอะไรอย่างเงี้ยด้วยตรงนี้ก็เป็นที่ปรับเอนนอนได้นะคะ ตรงนี้เป็นที่วางเท้านะคะ แล้วก็มีslipper ให้ มีผ้าห่ม มีหมอนให้นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 4 ทุ่มครึ่งแล้วครับ มีอะไรอยู่ตรงนี้ด้วย อ๋อ เป็นช่องใส่หูฟัง แล้วก็เอาที่ครอบใส่ได้เพื่อความสะอาด แต่ที่นั่งคือแบบ สบายมากเลยอะทุกคน อันนี้คือ National Park Water น้ำจากสวนสาธารณะเหรอ ใช่เหรอ ไหนพ่อชิมสิรสชาติเป็นไง น้ำจากสวนสาธารณะ
มันคือน้ำนั่นแหละ
<laughs> เขาก็มีแจกชุดนอนด้วยนะคะ แต่ว่าเป็นเสื้อเฉยๆนะ มีเมนูให้ด้วยนะคะ เขาจะบอกว่าจะมีเสิร์ฟอะไรบ้าง ก็จะมี vegan snack หลังจาก take off นะคะ แล้วก็มี appetizer ด้วย main course แล้วก็มีชีสด้วยอ๋อ เขาก็จะแจก breakfast อีกรอบนะคะ ตอนเช้า เขาก็จะมีผ้าปูนอนนะคะ แล้วก็สามารถปรับเอนเบาะได้เลย สบายมากทุกคนชอบมากเขาแจกผ้าเปียกด้วยนะคะสำหรับเช็ดพื้นแล้วก็เป็นแบบ อุ่นๆ ก็คือเตรียมกินได้เลย กำลังจะนอนแล้วแต่เราต้องกินตอนนี้เป็นเวลาจะเที่ยงคืนแล้ว อาหารมาเสิร์ฟแล้ว อันนี้ที่เราสั่งไปเป็น appetizer นะคะ ก็จะมีเหมือนแบบ กุ้งต้มอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วก็อะไรก็ไม่รู้เหมือนกัน นี่เขามีให้เลือกขนมปังด้วยนะ แต่ว่านนนี่ไม่ได้เลือกเพราะว่ามันดึกแล้วอะของพ่อก็คือ เป็นเหมือนแฮม แล้วก็มี ผลไม้มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีสลัด แล้วก็มีไวน์แดงด้วย ก็คือเลือกได้ไม่อั้น แต่ว่านนนี่ไม่ได้กินนะคะ นนนี่ไม่กินแอลกอฮอล์ รู้สึกติดใจ Business class ได้ไหม ชอบมากเลยเหมือนอยู่บ้านเลย กุ้งตัวใหญ่มากเลยนะเนี่ย นี่กุ้ง มีน้ำสลัดมาให้ด้วย เมื่อกี้แค่ appetizer เพราะว่า main course ของจริงมาแล้วนะคะ ของนนนี่เป็นเหมือนปลาอะไรสักอย่างไม่รู้ว่าใช่แซลมอนไหม แล้วก็มีมะเขือเทศนะคะ แล้วก็มีน่าจะเป็นมันบดหรือเปล่า ของพ่อจะเป็น roasted chicken นะคะ เขาอุ่นมาร้อนมาก จืดๆ อร่อยดีนะ เขาปิดไฟหมดแล้วอะ คน เขาปิดไฟให้นอนแล้วอะทำไงอะมืดมากงั้นเดี๋ยวขอตัวไปกินกันแล้วเดี๋ยวจะไปนอนแล้วนะคะ ก็หลังจากที่เรากิน main course เสร็จแล้วตอนเวลา 1:30แล้วนะคะ ตอนนี้เขาก็แจกของกินอีกทุกคนเป็นขนมนะคะ ของเราเลือกมาเป็นมันจะเป็นพาย แล้วก็มีบลูเบอรี่ด้วยมีชีสพ่อเป็น fresh fruit นะคะ ตอนนี้คืออิ่มมากแต่ว่าเราต้องเก็บประสบการณ์ให้ได้มากที่สุด ในขณะที่คนอื่นนอนกันหมดแล้ว แต่สองพ่อลูกคนนี้ก็ยังคงกินอย่างต่อเนื่อง
อิ่มมากอะ
เขามีแจกอันนี้ด้วยทุกคน เป็นช็อกโกแลตจากเยอรมันเลย ช็อกโกแลตสวยมาก เป็นลายแบบนี้เลย ลืมบอกเลยเรามากับสายการบิน Lufthansa ของเยอรมัน ทุกคนช็อกโกแลตอร่อยมาก ดูข้างในมันจะมีความแบบกรุบๆและเหมือนมีแครกเกอร์บางๆ รสชาติเหมือน Dairy Milk แล้วก็มีแครกเกอร์กรุบๆ feel แบบ KitKat บางๆ แล้วก็หอมมาก เหมือนช็อกโกแลตนม แต่ว่าไม่หวานเกินไป งั้นเดี๋ยวไปเยอรมันต้องไปซื้อช็อกโกแลตกลับเป็นของฝาก เขาได้ทำการ ป้ายยาเราสำเร็จ <laughs> ปลุกว่าอร่อยมาก อร่อยมาก อร่อยมาก Morning นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา ตี 3ของที่ เยอรมัน แล้วก็เป็นเวลา 8 โมงเช้าของที่ไทย ก็คือ กินอีกแล้ว ทุกคน ข้าวเช้าวันนี้นะคะ เขามีให้เลือกระหว่างเป็นแบบ breakfast แบบหวานๆ พวกแบบขนมอะไรเงี้ย กับ เค็มๆ อันนี้ก็จะเป็นออมเล็ตนะคะ แล้วก็มีครัวซองต์ เราเลือกน้ำแอปเปิลมาแล้วก็ green tea แล้วก็มีโยเกิร์ตด้วย อันนี้เขาก็จะมี แยมสตรอเบอรี่นะคะ เลือกได้ ของพ่อเหมือนกันแต่ว่าเปลี่ยนขนมปังแล้วก็เป็นเอสเปรสโซ่เอาจริงๆตื่นมารู้สึกสดชื่นมาก แบบได้นอนอ่ะทุกคนมันฟินมาก นอนไป 5 ชั่วโมง แล้วคือยังไม่ถึงอีกนะ เหลืออีก 2 ชั่วโมง รู้สึกว่าการนั่ง business class แบบ คุ้มค่ามากๆเลยอะกับ flight ที่มันยาวๆ เพราะว่าถ้าเราแบบนอนไม่หลับแล้วก็นั่งแบบปวดคออะน่าจะแบบไปเที่ยวต่อไม่ไหว หรือว่าแบบ เสียบรรยากาศไปทั้งวันเลย อันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะ ก็คือมีชักโครกแล้วก็มีพวกแบบ ผ้าปิดตาแจกให้ด้วย แล้วก็นี่คือแผ่นเช็ดมือ เป็น body lotion นะคะ แล้วก็นี่เป็นแก้วสำหรับ บ้วนปาก แปรงฟัน เดี๋ยวแปรงฟันก่อน นี่เราใกล้ถึงมิวนิกแล้วนะคะ อีก2 ชั่วโมง ตอนนี้เรามาถึงเยอรมันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แต่ว่าปัญหาใหญ่ ปัญหาใหญ่อะไรพ่อ
ลืมกระเป๋าตังค์ไว้ในรถ
ลืมเอากระเป๋าตังค์มา
แต่ว่าแลกมาแค่400 ยูโรอยู่
คือเท่าไหร่
15,000
เอ้ยก็อาจจะได้อยู่เราอยู่แค่3 วัน
ไม่แต่เรามี Alipay Plus แอป True Money ก็น่าจะใช้ได้หลายที่อยู่
จบกัน
ขอให้โชคดี
ตอนนี้เราไปรับกระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็คือ ระหว่างรอพ่อเข้าห้องน้ำเราจะมานั่งแต่งหน้ากัน เป็นการตั้งกล้องที่หดหู่มาก รู้สึกว่าแบบนั่ง Business Class อะทำให้ไม่ได้เหนื่อยล้ากับการเดินทางมากอะทุกคนขนาดไฟล์11 ชั่วโมงใช่ไหม ยังรู้สึกว่ามันไม่ได้นานเลยอะแป๊บเดียวเพราะว่าเรานอนหลับเต็มอิ่มเช็ดหน้าก่อนละกัน นี่อันนี้ดีมากทุกคนสำหรับแบบ ใครที่เดินทางบ่อยๆนะผ้าเปียกสำหรับ ล้างเครื่องสำอางเช็ดเครื่องสำอางของ Biore จริงๆยี่ห้อไหนก็ได้แหละ แต่ว่าเนี่ยรู้สึกว่ามันเช็ดสะอาดมากแต่อันนี้คือเงียบมากผ่านตม.มาแบบง่ายมาก ก็ทาครีมกันแดดกันละกัน เพราะตอนนี้ก็จะ6 โมงแล้วนะคะ กันแดดนี่ของดีมากเลยของ Beauty of Joseon ตอนนี้ซื้อเป็นหลอดที่2แล้ว คือมันให้ความชุ่มชื้นแล้วก็แบบ มันมีบำรุงหน้าอยู่ด้วยในกันแดดเลย ตอนนี้เราก็มาอยู่ใน Lufthansa Airport Bus แล้วนะคะ กำลังมุ่งหน้าไปกันที่โรงแรม ก็คือบรรยากาศดีมากๆทุกคน ให้ดู คือมันมีความแบบเขียวขจีแบบต้นไม้เขาแบบน่ารักกระปุกกระปิกสวยมากเลยอะ แล้วก็เรียงเป็นระเบียบมากๆนะคะ ท้องฟ้าวันนี้สดใสมาก อุณหภูมิประมาณ 14 องศา แต่เมื่อกี้ก็คือใช้บัตร สรุปใช้บัตรเครดิตนนนี่จ่ายตังค์ไป เพราะว่าพ่อไม่ได้เอากระเป๋าตังค์มา ทำให้เราก็คือใช้บัตรแบบอื่นๆที่มันไม่เสีย เปอร์เซ็นต์ค่าธรรมเนียมไม่ได้เลย เพราะไม่มีบัตรแล้วเขาก็ไม่รับเงินสดด้วย เพราะเขาไม่มีเงินทอน เพราะว่าเดี๋ยวนี้เขาก็ใช้แบบบัตรจ่ายกันหมดแล้ว
เขารับเงินสดนะ แต่เขาไม่มีเงินทอน ถ้าเราจ่ายเกินได้
สรุปว่าทริปนี้นะคะ ก็เป็นการเปิดประสบการณ์นั่ง Business Class ของนนนี่กับพ่อครั้งแรกเลย ที่เราลงทุนจ่ายไปทั้งหมด 170,000 บาทนะคะ กับการนั่ง flight ไปกับประเทศเยอรมัน รู้สึกว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะ เพราะว่ามันเป็น
ได้นอน
ใช่ เพราะว่ามันนอนแบบ นอนเต็มอิ่มมากอะมันต่างจากที่ตอนนั้นที่ไปที่ญี่ปุ่นหรือที่อะไร
อาหารการกินนี่แบบไม่อั้นเพียบพร้อมกินกันไม่หวาดไม่ไหว
ใช่ใช่ใช่ กินจนอิ่มมากอะชอบที่ว่ามันเป็นเตียงนั่นแหละ อันนี้คือข้อดีมากๆ ห้องน้ำก็แยกนะ
ห้องน้ำ Business Class เหรอ
ใช่ คนก็จะใช้น้อยกว่าอะไรเงี้ย ชอบอีกอย่างหนึ่งก็คือตอนที่เราแบบฝากกระเป๋าตอนที่อะไรเงี้ยตั้งแต่ที่ไทยแล้วนะ คือสะดวกมากไม่ต้องต่อคิวนาน คือแบบเข้าแบบปื๊ดปื๊ดปื๊ดผ่านแล้วรู้สึกว่าการสแกนตรวจกระเป๋าอะมันดูง่ายกว่า แบบที่ไปแบบ economy อะไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะ แต่ว่าแบบผ่านหมดเลย ถือว่าเป็นอีกก้าวหนึ่งแห่งความสำเร็จของนนนี่นะที่ได้เอาเงินนั่ง business class ถือว่าเสียเงินซื้อแรงบันดาลใจให้เราทำงานต่อไปนะคะ รู้สึก มีแรงบันดาลใจในการทำงานแหละ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์แชร์ subscribe นะคะ บ๊ายบาย อันแน่คิดว่าจะปิดคลิปแล้วไม่ใช่ เพราะว่าเราต้องมารีวิว Business Class สายการบินออสเตรียนะคะ ที่ประเทศ Germany เพราะตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินที่เยอรมันนะคะ ซึ่งเราก็เข้ามาใน lounge แล้ว อาหารก็มีไม่ค่อยเยอะมากนะคะ คือมีอาหารหลายประเทศมากจำไม่ได้ว่าของประเทศอะไรมีเหมือนของสเปนด้วยมั้ง แล้วก็มีอันนี้เขาบอกเป็น dumpling อะไรก็ไม่รู้ว่าทุกคนเราชิมไปแล้ว อร่อยดีนะ คือมันเป็นแบบเครื่องเทศที่แบบจัดจ้านมาก แล้วก็นี่คล้ายๆแบบ คล้ายๆสปาเกตตี้ซอสมะเขือเทศอะแต่ว่าบรรยากาศที่เนี่ยมันเป็น feel เหมือนโรงอาหารนะทุกคน เหมือน canteen ของอีเกียเออ <laughs> แล้วก็เราต้องตักเองทั้งหมดเลยนะคะ พวกแบบแอลกอฮอล์อะไรเงี้ย ชงเองได้เลย เดี๋ยวลองกินเกี๊ยวจุ่มกับซุปเห็ด แปลกมากอะรสชาติเหมือนแป้งๆ อันนี้เขาเขียนว่าเป็นแบบ mushroom sauce
โจ๊ก
ไม่แต่ว่ามันไว้จิ้มหรือเปล่าหนูก็ไม่รู้อะ
มัน
มันน่าจะเป็นซอสจริงๆ ไม่รู้อะแปลกๆแต่รสชาติเหมือนซุปมากเลยนะ แต่มันเข้มข้นไปนิดนึง มันน่าเป็นซอสแหละ แต่มันอร่อยดีนะ มาที่เยอรมันรู้สึกคิดถึงอาหารไทยมาก เพราะว่ามันมีแต่พวกแบบแป้งขนมปังจืดๆอะทุกอย่างจืดหมดเลย อาหารก็แบบโอเค ไม่ได้แย่ขนาดนั้น แต่ว่ามันแปลกอะมันไม่ใช่อาหารไทยก็ไม่ใช่อาหารที่เราเคยกินก็เลยงงๆ เราเจอของอร่อยที่เลาช์นี้แล้วทุกคนคือคุกกี้ chocolate chips อร่อยมาก texture ด้านนอกกรอบและข้างในแบบนิ่มแต่ว่าไม่ถึงกับนิ่มเหนียวหนึบแล้วก็กรุบๆแล้วก็ไม่หวานเกินไปด้วยเป็นเหมือน milk chocolate ตอนนี้เลือกไม่ได้ระหว่างคุกกี้อันใหญ่กับอันเล็กนี่ก็เลยหยิบมาสองอัน เดี๋ยวมาลองอันนี้ อันนี้จะหวานกว่าหน่อย ตัวตรงเนี้ยมันจะเป็นเหมือน milk chocolate แต่เขาให้ช็อกโกแลตไม่อั้นนะดูดิ เยอะมาก ทุกคนตอนนี้ได้นมร้อนมาด้วย มันคือนมจืดกดจากเครื่องทำกาแฟแบบได้มาแก้วใหญ่เลยแล้วก็มีนี่อันนี้มันเป็นขนม เป็นแบบเหมือนพุดดิ้งมั้งพุดดิ้งช็อกโกแลตแบบช็อกโกแลตครีมแล้วก็มี ลูกฟุตบอลอยู่ตรงกลางด้วยนะคะเพราะว่าที่นี่เขาเป็นเมืองแห่งการแข่งฟุตบอลเนาะเมื่อวานก็คือเราไปดูฟุตบอลมา เป็นการดูฟุตบอลครั้งแรกของนนนี่เลยเป็น UEFA Euro 2024 ทีมชาติสกอตแลนด์เตะกับเยอรมันคือจริงๆเราเป็นคนที่ไม่ค่อยดูบอลอยู่แล้วแต่ว่าก็เคยดูบ้างเพราะว่าแฟนเราก็เป็นโกอะเนาะน้องๆ <laughs> เหมือนเยอรมันแบบนำอยู่แล้วอะเพราะว่าแบบทีมเขาแบบเก่งมากๆเลยมันก็เลยไม่ค่อยมีอะไรน่าตื่นเต้นขนาดนั้นเพราะแบบเตะเข้าเตะเข้าตลอดเลยมันเหมือนแบบเล่นแบบพับสนามเลย <laughs> แต่ก็ชอบบรรยากาศมากทุกคนร้องเพลงแบบเพลงเชียร์แบบ อยู่ดีก็ร้องมาพร้อมกันหมดเลย อร่อยนะเนี่ยของหวานอร่อย ถึงแม้ว่าอาหารมันดูไม่ได้น่ากินหรือมันดูแปลกๆแล้วมันก็มีน้อยด้วยแต่ว่านี่มันอร่อยนะคืออร่อยทุกอย่างเลยแต่ชอบคุกกี้มากตอนเด็กหนูนี่ชอบกินคุกกี้มากกินแบบจุ่มนมแทนข้าวเช้า จริงๆแล้วเราไม่ควรกินตอนเช้านะทุกคนเพราะว่ามันทำให้อินซูลินหลั่งแล้วน้ำตาลในเลือดสูง แล้วมันจะทำให้เราแบบง่วงแบบไม่ค่อยมี energy ไปทั้งวันเลยแต่อร่อยมาก นี่ไงในเราเขาก็จัดเป็นธีมต้นไม้เหมือนกันข้างบน เราจะต้องเปลี่ยนเครื่องนะคะก็คืออันนี้นั่งไป 45 นาทีไปลงที่เวียนนา ประเทศอะไรนะ
ออสเตรีย
ก็คือเหมือน business class อะเราจะได้ คนละ 3 ที่นั่งนะคะเขามีเสิร์ฟขนมของว่างเล็กๆน้อยๆด้วยนะคะมีอาหารให้เลือกด้วยนะแต่ว่าเราไม่เอาแล้วก็พวก แอลกอฮอล์อะไรอย่างงี้แล้วเขาก็จะแบบกั้น ฝั่ง business ตรงนี้เลยแค่3แถวแรก เป็นเครปสักอย่าง ตอนนี้เรามา transit เครื่องนะคะ ที่ออสเตรีย gate เรา G21 อย่างไกลอะแต่ว่าเวลา boarding ของเรา สี่ทุ่ม50 ซึ่งตอนนี้ 5 ทุ่มแล้วอะคิดว่ามันน่าจะเลื่อนเพราะว่าเครื่อง delay หรือเปล่า <laughs> ไม่รู้เหมือนกันที่เราขึ้นมาอยู่บนเครื่องแล้วนะคะทุกคนของ Austrian Airlines นะคะเราได้นั่งที่ตรงกลางนะก็คือจะเป็นแบบที่ติดกันแบบนี้เลยแล้วก็อยู่หลังสุดเลยข้างหน้านี้ก็จะมีแบบจออุปกรณ์ต่างๆหูฟังแล้วก็มีที่วางขาแบบยาวมากผ้าห่มแล้วก็หมอนนะคะอันนี้เขาก็แจกถั่ว มีน้ำเลือกน้ำดื่มได้นะคะแล้วก็มีเมนูจะเสิร์ฟทั้งหมด2 meal นะคะหลังจากเครื่องขึ้นแล้วก็ตอนเช้านะคะแล้วก็มีเครื่องดื่มเลือกได้ให้ดูข้างหน้าตรงนี้ก็มีแบบไฟอ่านหนังสือที่ชาร์จแบตก็ตรงนี้สามารถปรับได้เป็นหน้าจอแบบดิจิตอลเลยอะมีอุปกรณ์ให้มาเปิดอุปกรณ์กันดีกว่ามีแปรงสีฟันยาสีฟัน earplug นะคะเอาไว้อุดหู อันนี้อะไร lip balm นี่เขาแจก lip balm กันหมดเลยสงสัยอากาศจะแห้งแล้วก็มีถุงเท้านะคะให้ใส่นอน ก็ผ้าปิดตาอุ้ยแบบดีเลยเนี่ยตรงนี้คือแบบหนามากนุ่มด้วย หมดแล้ว ยังนอนไม่ได้นะคะเพราะเราต้องกินก่อนทุกคนตอนนี้คือง่วงมากหลับไปแล้วประมาณ20 นาทีนี่คือเป็นเหมือนแฮมแล้วก็แบบ ชีสข้างใน
Main course มาแล้วนะคะ ของเราน่าจะเป็นไก่มั้ง ถ้าจะไม่ผิดนะเป็นไก่ ย่างของพ่อเป็นอะไรอ่ะ
ไก่
ไก่เหมือนกัน หรือของหนูหมูไม่รู้รู้สึกว่าอาหารอร่อยนะ แล้วก็แบบให้เยอะมากๆ แล้วคุณภาพดูดีมาก Morning นะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 9 โมงของที่เยอรมัน แล้วก็เป็นเวลา บ่าย 2แล้วของที่ไทย กินต่อไม่รอแล้วนะ เมื่อคืนก็คือหลับแบบหลับไปประมาณ 6 ชั่วโมงอะทุกคน คือสบายมากๆ แต่ก็หนาว แอร์หนาวอยู่ แต่ว่าเขามีผ้าห่มให้นะคะ คือที่นั่งอันเนี้ยมันมีที่นวดด้วย เป็นแบบนวดเบาๆดีมากเลย แล้วก็ข้าวเช้าวันนี้นะคะ จะเป็นแพนเค้กนะ นี่เราเลือกไป แล้วก็มีแบบโยเกิร์ต มี ผลไม้ แล้วก็อันนี้เป็นชานม อันนี้ของพ่อเป็นอะโวคาโด toast ป่ะ แล้วก็มีไข่ เหมือนซอสเบอร์รี่มันเหมือนรสชาติเหมือนไวน์เลยอะ เปรี้ยวๆ ไม่ค่อย มีความหวานเท่าไหร่ นึกว่าจะหวานแบบแยมสตรอเบอรี่แต่ว่าไม่ใช่ Welcome back to Thailand.